สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาต่อเลโก้สามกล่องครับ มีเลโก้แล้วก็ รีปินครับ มาต่อ เลโก้กันก่อนนะครับ นี่คู่มือ เป็นพยาบาลผู้หญิงครับ นี่เสร็จแล้วครับ คนเล่น surfboard ครับ เซิร์ฟสกี ลองมาต่อดู นี่เสร็จแล้วนะครับ คนคนขับเฮลิคอปเตอร์ เรามาต่อเครื่องบินกันเลย นี่เสร็จแล้วครับ ฐานเฮลิคอปเตอร์ต่อไปเรามาทำตัวเฮลิคอปเตอร์กันนะครับ ต่อไปเราจะมาทำใบใบพัดกันนะครับ นี่นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เฮลิคอปเตอร์ใบพัดหมุนได้นะครับ
โอเค
โอเคครับ ต่อต่อไป เลโก้รีเจนจะมาต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย